โจโจวันนี้จะมา rap อวยพรให้กับน้องโบปัณฑิตา ขอให้มีความสุขสุดอลังการสุดต้องตากับผู้คนที่ได้พบเห็น โจดังดังตังปังจังจังดอกพุบผลงานศิลป์อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะบอกเลยว่าใช่ โจโจโบปัณฑิตา โจโจ Story of My Mind โจโจสุดยอดผลงานเกินบรรยาย โจโจ สวัสดีครับ คลิปนี้ Rapake ก็มา rap อวยพรให้กับน้องโบปัณฑิตานะครับ ก็ขอให้น้องโบปัณฑิตาประสบความสำเร็จในงานศิลปะที่ตัวเองจะแสดงนะฮะ ในงาน Story of My Mind นะครับ ก็ขอให้แบบผลงานเป็นที่ยิ่งใหญ่อลังการไปเลยครับ และให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าจะประสบความสำเร็จได้นะครับ น้องโบสู้ๆนะครับ Rapake เป็นกำลังใจให้ก้าวต่อไปครับ โจโจ